ขึ้นหน้าจอดีกว่าไป ดูไฮไลท์ อันนี้นะครับอีเวนต์นะครับสามดาวต้องยิงได้ห้าประตูนะครับลูกแรกครับลูกนี้คริสเตียโนโรนัลโดปั่นเข้าไปเรียบร้อยครับเมสซี่เป็นคนแอสซิสต์ให้นะครับ ดูภาพช้าอีกครั้งนะครับ ผ่านมาลูกนี้จะไปเหลืออะไรล่ะครับพี่น้อง ลูกที่สองนะครับ แอสซิสต์จาก ลูกากูแอสซิสต์ให้ นี่เลยดานี เอเรโลอะไรเปล่าครับยิงตีเสมอนะครับ อือหือตีเสมอไปแล้ว หนึ่งหนึ่งครับ ต่อมาครับเป็นการจ่ายพลาดของประตูเองครับเมสซี่ปั่นลูกนี้เรียบร้อยดีครับเมสซี่นะครับ โอ้เล่นกับประตูกองหลังครับกองหลังเบอร์ ปั่นลูกนี้จะพุ่งทันเหรอครับเรียบร้อยดีครับ ไปแล้วครับ คริสเตียโนแอสซิสต์ให้เมสซี่ยิงสวนทางนะครับเข้าไปเลยครับ นี่เลยครับหมดสิทธิ์เลยครับ เอาละครับมาแล้วครับ ออริกี้ครับ แอสซิสต์ให้เฮริเคนยิง เสียบตาข่ายครับไล่มาเป็น สอง ต่อสามหรือเปล่า เอาละครับลูกนี้ครับ แอสซิสต์ให้ครับ แอสซิสต์เนมาให้ อับบาฮัมนะครับแต่ลูกนี้เข้าไปอย่างง่ายดายนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ